สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกับผมในช่วงนี้ผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนะนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกนั้นได้รับชมและรับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองผมมีเรื่องราวมาปรุงให้ฟังกัน3ประเด็นประเด็นแรกเป็นประเด็นของช้าง FA ครับยอดคนดูสดสูงถึง 170,000 คนนะครับในเกมนี้เองเรามาพูดถึงกันหน่อยและประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นของจู๊ดศูนย์ซับเบลนะครับเพิ่งหายเจ็บกลับมาหลังจากที่พักไปเนี่ย4สัปดาห์น้องเองกลับมาแล้วนะครับและถล่มแอสตันวิลล่าไปถึง7-0นะครับจะต้องพูดถึงกันหน่อยแล้วนะครับและประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของโค้ชซิโก้ที่จะลงทำการแข่งขันกับทางสโมสรนำนินนะครับในวันพรุ่งนี้ดูเหมือนว่าล่าสุดนี้เนี่ยนะครับโค้ชซิโก้ก็มีโอกาสที่จะฉีกหนีนะครับสำหรับจ่าฝูงอีกครั้งเพราะฮานอยถล่มใส่นะครับทันกวามนินสโมสรรองจ่าฝูงไปถึง4-0นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของโค้ชซิโก้ในฤดูกาลนี้นะครับถ้าจะพูดถึงแชมป์นะครับมาเข้าประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของช้าง FA ครับผมเชื่อว่าไม่ต้องพูดถึงรูปเกมกันแล้วคนดูถึง 170,000 คนเนี่ยเห็นกันทั่วทั้งประเทศและทั่วทั้งโลกแหละนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเข้าชมดูสดแบบนี้จากทางฝั่งไทยลีกเนี่ยนี่คือสถิติและก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่มีคนดูมากที่สุดในไทยลีกและล่าสุดนี้คู่นี้ครับชลบุรีสิงห์เชียงรายในศึกชิงแชมป์นะครับฟุตบอลถ้วยช้าง FA มีคนดูสูงสุดถึง 170,000 กว่าคนโอ้โหครับสุดแล้วนะครับนี่คือนะครับแฟนบอลไทยให้ความสนใจกับฟุตบอลไทยของเราอยู่พอสมควรนะครับไม่พอสมควรแหละมากเลยทีเดียวสำหรับการเข้าชมนะครับดูสดไปพร้อมๆกันต่างคนก็ต่างลุ้นต่างคนก็ต่างเชียร์แม่ผมอยากเห็นฟุตบอลไทยทุกคู่เป็นแบบนี้จังเลยนะครับสำหรับยอดชมเนี่ยคงจะทำให้วงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยเฟื่องฟูกันอย่างน่าดูแหละนะครับและคงจะมีเงินไปทำทีมกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโอ้โหนะครับนี่คือลีกคุณภาพจริงๆถ้าจะดูจากรูปเกมในวันนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับทางทีมแชมป์อย่างสิงห์เชียงรายนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้และชื่นชมสโมสร ชลบุรี FC ครับที่ทำได้สุดยอดมากๆนะครับในฤดูกาลนี้สำหรับศึกฟุตบอลถ้วยช้าง FA ครับนะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงรูปเกมนะขอพูดถึงทางฝั่งของชลบุรีก่อนแล้วกันนะครับขอชื่นชมโค้ชเตี้ยเลย ปั้นเด็กๆมาได้เป็นอย่างดีมากนะครับนั่นคือนักเตะดาวรุ่งของสโมสรหลายๆคนอายุ 20 ต้นๆนะครับแต่คงจะไม่ใช่วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับผมเชื่อว่าน้องเนี่ยสลัดคำว่า ดาวรุ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวรชิตนะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนเช่นกันผมมองว่าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยนะครับยังเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยของเรามากๆกับฟอร์มการเล่นของน้องนะครับและที่สำคัญวันนี้เองโค้ชเตี้ย แก้เกมทะลุช่องของทางสิงห์เชียงรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นริมเส้นทางด้านฝั่งขวาและฝั่งซ้ายรวมถึงการโจมตีตรงกลางโค้ชเตี้ยทำได้ดีมากนะครับสกัดการวางยาวของสิงห์เชียงรายได้เป็นอย่างดีนะครับและสิงห์เชียงรายเองวันนี้เองเกือบที่จะพลาดท่าเช่นกันเพราะชลบุรีเองขึ้นนำก่อนจากลูกยิงของฉัตรมงคลก่อนที่จะมาตามตีเสมอได้จากลูกยิงของศิวกรเทียนตระกูลนะครับซึ่งเกมนัดนี้เองเนี่ยครึ่งแรกเสมอกันไป1-1นะครับซึ่งในครึ่งหลังมาหลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นการแก้เกมและอาจจะวัดกันเลยในช่วงครึ่งหลังแต่ไม่ใช่ครับโอ้โหยาวกันไปถึงฎีกาครับต่อเวลา120นาทีก็แล้วเล่นเอานักเตะเดินมากินกล้วยกันยกใหญ่เพิ่มพลังกันนะครับวิ่งกันจนตะคริวขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ดวลกันที่จุดโทษก็เป็นทางฝั่งของสิงห์เชียงรายแหละที่แม่นกว่านะครับก็คว้าแชมป์ไปในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่สุดมันแล้วก็และเชื่อว่านะครับคุณภาพของไทยลีกของเรานั้นจะยกระดับมากขึ้นไปกว่านี้อีกในฤดูกาลหน้านะครับมีคนดูสูงถึง 170,000 กว่าคนเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับเชื่อว่าฤดูกาลหน้าคงจะมียอดถึง 2-3 แสนเลยทีเดียวผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นในอนาคตนะครับโอ้นะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วสรุปนะครับทีมแชมป์เองได้ตั๋วไปเล่นใน AFC Champions League ก็เป็นทางสิงห์เชียงรายนะครับได้ไปเล่นในฤดูกาลปี 2022 ในรอบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่มาเรื่อยๆนะครับก็ไม่ผิดคาดแต่ก็เกือบที่จะโดนม้ามืดอย่างชลบุรีแย่งตั๋วไปได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเขาเองก็มีความเก๋ามากพอที่จะคว้าถ้วยใบนี้เป็นครั้งที่3นะครับตั้งแต่ปี 61 62 แล้วก็ฤดูกาลนี้ฤดูกาลล่าสุดนะครับของทางสิงห์เชียงรายเองเนาะนะครับประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นของจูสเบลหรือว่าจูสศูนย์ซับเบลนะครับโอ้โหล่าสุดนี้ครับข่าวคราวนี้ได้ประโคมกันยกใหญ่ว่านักเตะรายนี้เนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วและลงมาเรียกความฟิตกันกับทาง U18 ปีของทางสิงห์บลูนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ขึ้นไปฝึกซ้อมกับทางชุดใหญ่มาแล้วและขึ้นไปเล่นกับทาง U23 ปีมาแล้วนะครับการมาเล่นกับ U18 ปีอีกครั้งน่าจะเป็นการเรียกความฟิตแต่เพียงเท่านั้นนะครับการกลับมาครั้งนี้ของจุดศูนย์ซับเบลหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บนะครับน้องได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองนะครับในนาทีที่ 61 ลงมาก็สามารถจบสกอร์ได้เลยนะครับช่วยพาทีมถล่มใส่แอสตันวิลล่าไปถึง 7-0 เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของนักเตะคนนี้ครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอนาคตของทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะครับที่เราหวังกันมาตลอดว่าเราอยากจะเห็นนักเตะรายนี้นะครับมาเล่นให้กับกองหน้าให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งน้องก็อายุเพียงแค่ 17 ปีแต่เพียงเท่านั้นและอาการบาดเจ็บนั้น ก็ส่งผลมาจากไปเล่นข้ามรุ่นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าทางฝั่งของอังกฤษเองเนี่ยน่าจะให้น้องกลับมาเล่นเพื่อเรียกความมั่นใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไต่เต้าขึ้นไปอีกครั้งเพราะการเล่นข้ามรุ่นแบบนี้ในอังกฤษเองเนี่ยนักเตะอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะจะได้รับอาการบาดเจ็บก่อนนะครับซึ่งนักเตะกองหน้าสไตล์จู๊ดเบลเนี่ยมันหายากมากนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เปรียบเทียบใส่กับนักเตะกองหน้าระดับโลกเลยถ้าท่านคิดว่าจู๊ดเบลเองเล่นในสไตล์เหมือนกองหน้าระดับโลกคนไหนก็ลองมาบอกกล่าวกันในคอมเมนต์หน่อยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านะครับเล่นเหมือนใครเนาะนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องลงมาช่วย U18 ในครั้งนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับก็ยิงได้ในนาทีที่ 83 สำหรับจู๊ดเบลหรือว่าจู๊ดศูนย์ซับเบลนะครับเด็กอายุเพียงแค่ 17 ปีแต่เพียงเท่านั้นตอนนี้เองเนี่ยได้ไปฝึกซ้อมกับชุดใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มาจับตาดูกันว่าฤดูกาล นะครับนี้เองเนี่ยมันจะจบที่กี่ประตูเพราะว่าจู๊ดเบลเองเนี่ยกดไปแล้วเนี่ย17 ประตูกับประตูล่าสุดนะครับ <laughs> เมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานี่เองนะครับจากการลงสนามไป 20 นัดกดไป 17 ประตูนะครับในฤดูกาลนี้การทำ 12 ประตูเนี่ยมาจากการลงสนาม 12 นัด ใน U18 นี่แหละนะครับถือว่ามันชัดเจนในเรื่องของฝีเท้าที่มันโดดเด่นกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันไปแล้วนะครับไม่แปลกที่น้องเองจะได้ขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราเองเนี่ยก็ภูมิใจนะสำหรับลูกครึ่งไทยของเรานะครับที่น้องเองก็ถูกทางเพจช้างศึกนั้นให้สัมภาษณ์นะครับว่าน้องเองอยากจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยของเราในอนาคตนะครับซึ่งถ้าฟอร์มดีแบบนี้เล่นในตำแหน่งของกองหน้าโอกาสที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยของเรานั้นมันก็ยังคงพูดยากนะครับก็ต้องดูน้องกันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจจู๊ดเบลกันต่อไปนะครับในฐานะของลูกครึ่งไทยที่ทำฟอร์มดีเหลือเกินในตำแหน่งของกองหน้าที่ทีมชาติไทยของเรานั้นต้องการเอามากๆนะครับในอนาคตเนาะนะครับมาในประเด็นสุดท้ายครับประเด็นเรื่องราวของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแม่ตอนนี้เนี่ยนะครับโค้ชปาร์คนี่ดีดามากนะครับล่าสุดนี้ก็ไปเจอกันที่สนามบินนะครับเดินมาหาโค้ชซิโก้มาพูดคุยกันกับทางนักเตะทีมชาติของแกเนาะนะครับก็เดินมาหาแบบนี้ก็เท่ากับมาส่งนั่นแหละนะครับก็ถือว่านะครับโค้ชปาร์คเองเนี่ยกำลังปลื้มกับผลงานของโค้ชซิโก้อย่างหนักแล้วก็ล่าสุดนี้ทิศทางที่โค้ชซิโก้นั้นจะคว้าแชมป์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแต่ผมเชื่อว่ามันจะมีตรงหักมุมตรงที่ว่านี่แหละนะครับโค้ชปาร์คเนี่ยจะเป็นตัวหักมุมคนสำคัญจากมุมสำคัญอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นที่จะเล่าเรื่องของโค้ชปาร์คให้ฟังเนี่ยนะครับมาดู คู่ที่ลงเตะกันก่อนในวันนี้ซึ่งมันอาจจะเป็น สัญญาณที่ดีสำหรับโค้ชซิโก้ในวันพรุ่งนี้ที่จะลงเตะกับทางนำดินนะครับ ซึ่งในเกมวันพรุ่งนี้ครับโค้ชซิโก้จะเปิดบ้านนะครับฮองอันยารายพบกับทางนำดินนะครับเล่นในบ้านของตัวเองอีกด้วยเจอทีมอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยฮองอันยารายครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับก็แข่งไปแล้ว 8 นัดชนะ 6 ครับเสมอ 1 แพ้ 1 ตอนนี้มี 19 คะแนนยิงไปแล้ว 14 ประตูครับเสียเพียงแค่ 3 ครับ clean sheet ไป 5 เกมนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับสำหรับโค้ชซิโก้ใครจะบอกว่านี่คือว่าที่แชมป์ก็คงจะไม่ผิดแปลกแต่ด้วยคะแนนนั้นมันยังไม่ห่างกันมากนะครับมันก็คงจะไม่ได้พูดได้เต็มปากเต็มคำแต่ล่าสุดนี้ครับทีมรองจ่าฝูงอย่างทันกวานินเพิ่งแพ้ให้กับทางฮานอยไป 4-0 ทำให้หล่นลงมาเป็นอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนแล้วนะครับและทำให้เวียดเทลที่เพิ่งเอาชนะสโมสรบินินไปเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับ 2 แทนแต่เตะเยอะกว่าโค้ชซิโก้ครับ ซึ่งตรงนี้เองแหละนะครับมันอาจจะเป็นผลบวกนะครับให้กับทางโค้ชซิโก้ที่จะสามารถพาฮองอันนั้น ฉีกหนีนะครับด้วยคะแนนที่มากกว่าอันดับที่ 2 มากไปอีกนะครับและที่สำคัญเองล่าสุดนี้ผมได้ข่าวมาในเรื่องของโค้ชปาร์คอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นว่า กำลังนะครับจะไปช่วยสโมสรฮานอยสโมสรที่มีลูกรักมหาเทพของโค้ชปาร์คนะครับอย่างกวางไฮ ตอนนี้เองกวางไฮกำลังเข้าฝักนะครับแล้วก็ช่วยสโมสร ฮานอยได้เป็นอย่างดีโค้ชปาร์คเองครับไปดึงโค้ช ฟิตเนสชาวเกาหลีครับมาให้ฮานอยและกำลังติดต่อเฮดโค้ชที่มีโปรไฟล์ดี นะครับที่เคยพาสโมสรฮุนซานฮุนไดนั้นคว้าแชมป์ ใน AFC แชมเปี้ยนลีกจะมาคุมทัพที่ฮานอยตรงนี้เป็นข่าวลือนะครับ ซึ่งจะถูกแนะนำจากโค้ชปาร์คฮังซออ้าวเท่ากับว่าโค้ชปาร์คเองเนี่ยกำลังจะสกัดดาวรุ่งโค้ชซิโก้หรือเปล่าในเรื่องนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าคิดเช่นกัน แต่นะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้เองเนี่ยตามดูกันยาวๆผมเชื่อว่าโค้ชซิโก้เอาอยู่แน่ในฤดูกาลนี้นะครับถ้าจะพูดถึงโค้ชซิโก้แล้วนะครับผมเชื่อว่ามันเข้าทางซะเหลือเกินตอนนี้เองนะครับและวันพรุ่งนี้เองเราคงจะได้เห็นผลงานของโค้ชซิโก้กันอีกครั้งหนึ่งกับทางสโมสรนำดินและนะครับจะได้นักเตะที่หายเจ็บกลับมาอีกด้วยนั่นก็เท่ากับว่าเล่นในบ้านอีกด้วยนักเตะก็สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคิมดองซูก็จะได้ลงมาเล่นชวนเชียงก็จะได้ลงมานะครับและที่สำคัญเองเนี่ยนักเตะที่จะต้องลุ้นอย่างเหงียนตวนแองหายจากอาการบาดเจ็บแล้วหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะ test ความฟิตทันหรือไม่นะครับสำหรับ เหงียนตวนแองนะครับแล้วก็รวมถึงนักเตะคนอื่นๆอีกด้วยนะก็ถือว่าเล่นในบ้านนะครับนักเตะหายเจ็บกลับมาแบบนี้คงจะเป็นงานง่ายของทางโค้ชซิโก้เช่นกันแต่จะประมาทไม่ได้เพราะคนรอซ้ำค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นเรื่องปกติเนาะของวงการกีฬานะครับล่าสุดนี้ก็เชิญโค้ชปาร์คนะไปดูเกมการแข่งขันด้วยน่าจะไปแหละนะครับสำหรับโค้ชปาร์คเองอยากจะเกาะกระแสโค้ชซิโก้เหลือเกินตอนนี้ดังเป็นประหลอดแตกเลยทีเดียวนะครับสำหรับโค้ชปาร์คฮังซอก็อยากให้อยู่ในหน้าสื่อหน่อยบ้างแล้วแหละนะครับเพราะว่าแกเองเนี่ยกำลังเตรียมทีมชาตินะและได้ข่าวมาว่านะครับทีมชาติเวียดนามกำลังที่จะได้ผู้รักษาประตูอย่างฟิลิปเหงียนนะครับเข้ามาแทนดั่งวันรำนะครับตอนนี้ดั่งวันรำตกกระป๋องไปแล้วนะครับ ทางทีมชาติเวียดนามนั้นนะครับกำลังหาผู้รักษาประตูรายใหม่ก็ได้ฟิลิปเหงียนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเอกสารบรรลุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับขั้นตอนสุดท้ายในการโอนสัญชาติมาเล่นให้กับทาง เวียดนามนะครับซึ่งตรงนี้จับตากันต่อและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งวันที่ 26 เมษายน จะเป็นการลงทะเบียนนักเตะนะครับของทางฝั่งเวียดนามเราจะเห็นนักเตะไทยไปเล่นในวีลีกหรือไม่จับตากันในวันที่ 26 เมษายนครับผมชี้เป้าไปแต่เพียงเท่านี้นะครับรอลุ้นกันว่าโค้ชซิโก้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พญาคำสอนใจมื้อนี้ขอเสนอคำว่า ขันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าได้ลืมคนทุกข์ขี่ควายค้อนกาซึ่งคำนี้หมายความว่าถ้าได้ดิบได้ดีหรือได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็อย่าลืมผู้คนที่อยู่รอบกายนะครับ